ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นชวนกันถอดรหัสธุรกิจนี้ดีกว่า เพราะถ้าหากดูดีๆ แล้วคุณผู้ชมคะขออนุญาตถูกต้องมาโดยตลอด มีอีกหนึ่งหน่วยงานค่ะ ที่เขาก็เข้าไปขออนุญาต เราเห็นว่าบริษัทพยายามเดินแบบทางตรงทางตรงมาโดยตลอด สคบคะเขาก็ไปขออนุญาตท่านค่ะ ตอนที่เขาขอเขาขอเป็นอะไรคะ
ในตอนปี สองห้าหกสอง นะครับ ทางบริษัทเองเนี่ยก็มาขออนุญาตนะครับจดทะเบียนการประกอบธุรกิจตลาดแบบตรง ก็คือการขายผ่านสื่อ นะครับผ่านเว็บไซต์นะครับ โดยที่เขาจะนำเสนอขายเนี่ยสินค้าที่เขายื่นให้ทางสคบตรวจสอบเนี่ยจะเป็นสินค้าเครื่องดื่มในในภาชนะที่บรรจุปิดสนิท ไม่ได้เป็น
ขายเครื่องดื่มนะฮะ
เครื่องดื่ม
อ้าวแล้วทำไมไปเปิดตู้อย่างนั้นนะฮะ
แล้วก็แจ้งกับสคบว่าจะมีการขายผ่านทางสื่อเว็บไซต์เท่านั้นเองนะครับ
อืม
อ๋อ
ซึ่งต่อมาปี หกห้า เนี่ยก็ได้มาแจ้งเพิ่มเติมสินค้าด้วยนะฮะ ก็จะมีเสื้อผ้ามีเครื่องสำอาง มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพิ่มมาอีกเจ็ด
อืม
ครับ
รายการนะครับ แล้วก็มีการแจ้งขาแก้ไขที่ตั้งสำนักงาน ในปี
ค่ะ
หกห้า เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ย เราก็เอ๊ะเขาก็ไม่ได้ขายตู้เติมเงินหรือขายซิมเลยนะครับ
ครับครับ